ราชิตปัลลังเกสีเสปจวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติทรังสุปาปาตังสุติตังสุขโนสุมหุโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินัง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ